คำว่า save workspace ขึ้นมา ให้เราตั้งชื่อว่า 2D ครับ นี่ ใส่ 2D เข้าไปเลย แล้ว save ครับ 2D แล้ว save ได้เลย เรียบร้อย
อาจารย์ครับขออีกรอบได้ไหมครับพอดีไม่ทันครับ
ได้ มาตรงนี้นะครับ รูปเฟืองตรงนี้นะครับ คลิกตรงสามเหลี่ยมนี้ครับ แล้วเลือก save current as save current as ตั้งชื่อว่า 2D ถ้าใครไม่ทันบอกนะครับ แต่พยายามให้ทันนะครับ ถ้าไม่ทันให้บอกนะ ถ้าใครนั่งอยู่กับเพื่อนนะครับ นั่งอยู่ในห้องแลบหรือว่าอยู่ด้วยกันก็ช่วยดูกันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ทันให้บอกนะครับ อยากให้ไปด้วยกันนะครับ ไม่อยากให้ใครหลุดไปนะครับ เพราะถ้าหลุดไม่ทันแล้วนี่จะหลุดยาวเลยนะครับ ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ 2D นะครับ แล้วก็เซฟเลย แล้วพอเรากลับมาคลิกที่รูปเฟืองใหม่อีกทีนึงครับ เราจะเห็นว่ามันมี Workspace 2D ของเราขึ้นมาแล้วตรงนี้ ที่มีเครื่องหมายถูกนี้นะครับ นะเครื่องหมายถูกอยู่นี่นะครับ เป็น Workspace 2D แล้ว นะคลิกข้างนอกได้นะครับ ทีเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันใช้ยังไง Workspace สมมุติว่าครับ ที่ผมเล่าตั้งแต่แรกว่าในตัวโปรแกรมเองอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้ บางครั้งมันเกิดขึ้นเอง บางครั้งเราเป็นคนทำแต่เราไม่รู้ตัวนะครับ เช่น สมมติว่าเอาง่ายๆ Command Line หาย มา เรามาดูว่า Command Line หายไปเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ แต่มันเกิดขึ้นได้นะครับ ลองปิด Command Line นะครับ ไปตรงนี้กากบาทนี่เลย close นะครับ ปิด Command Line คลิกเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ยังจะมีเตือนอีกว่าต้องการจะปิดจริงๆเหรอต้องการจะปิด Command Line Windows จริงๆเหรอนะครับอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ปิดง่ายๆนะครับ แต่มันก็ปิดจริงๆสำหรับคนที่ชอบกด yes no okay ไปเรื่อยไม่อ่านนะครับตอบ yes ไปครับ ปิดจริงๆ ตั้งใจปิดปั๊บ Command Line หายไปแล้ว เอาง่ายๆแค่นี้พอนะ เสร็จปุ๊บเท่าที่เจอครับ Command Line หายปั๊บแชทมาเลยทันที อาจารย์ครับ Command Line หายทำยังไงนะครับ ทันทีเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้พวกเราไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าหน้าจอมันเพี้ยนไปเนี่ยนะครับ ให้พวกเราไปที่ Workspace Switching เหมือนเดิม Workspace Switching แล้วให้เรา switching ไปที่อื่นก่อน เช่นลอง switching ไปที่ 3D Basics นะครับ ตรงนี้ โปรแกรม AutoCAD ก็จะจัดเรียงหน้าจอแบบ 3D Basic ให้เรา เนาะสังเกตนะ พอเรา switching มาที่นี่ก็เหมือนกับว่าเราสั่งให้มาเรียงหน้าจอให้ใหม่ เรียกคำสั่งที่เป็นแบบนี้มาให้เรา เสร็จแล้วให้เรา switching กลับไปที่เดิมก็คือที่ 2D ของเราครับ นี่ switching มาที่ 2D เหมือนเดิมนะครับ คลิกเลย โปรแกรมก็จะจัดเรียงหน้าจอแบบ 2D ให้เรา Command Line ก็จะกลับมาแล้วนะครับ นี่คือการใช้ Workspace Switching นะครับ สมมติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องของภาควิชานะครับ เรามานั่งเราตั้งค่าของเรา เพื่อนอีกคนนึงมานั่ง ต่อไปก็อย่าไปตั้งค่าเหมือนกันนะ ตั้งค่าเป็นชื่อตัวเองก็ได้นะครับนะอีกคนนึงมานั่งปุ๊บก็มา switching ไปที่ของตัวเอง พอเรากลับมานั่งใหม่แล้วก็มา switching ของเรา หน้าจอก็จะเป็นแบบของเราแบบนี้นะฮะนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปลองครับ ลองดู ลองใช้คำสั่งเริ่มต้นเลยครับ ลองกด L ครับ L นะครับ กดตัว L ปุ๊บ โปรแกรมเดาเลยคำสั่ง line ใช่ไหม L enter เลยครับ กด L แล้ว enter นะครับปุ๊บ มาแล้วครับ L enter ปุ๊บ ตอนนี้ที่เมาส์เราครับ จะมีอะไรขึ้นมาเนี่ย เป็นกล่อง Dynamic Input นะครับ ด้านล่างที่ Command Line ครับ จะมีตัวหนาๆขึ้นมา ว่า line นี่คือคำสั่ง line ตัวเข้มๆนะครับ แล้วโปรแกรมก็บอกว่า specify first point ให้กำหนดจุดเริ่มต้นให้หน่อยนะครับ เรามาดูกลางจอก่อนนะ คลิกเลยครับตรงไหนก็ได้ คลิกไปปุ๊บ จะมีเส้นขึ้นมาแล้วมีตัวเกี่ยวกับอาจจะเป็นเครื่องมือในการกำหนดความยาว แล้วก็เครื่องหมายวัดมุมแบบนี้ ให้เราดูเรื่องมุมก่อนนะครับ ใน AutoCAD เนี่ยการวัดมุมก็เหมือนมุมที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ จากจุดที่เราคลิกเนี่ยไปทางขวาตามแนวระดับมุมจะเป็นศูนย์นะครับ ไปทางขวาตามแนวระดับมุมเป็นศูนย์แล้วจะมีกล่องข้อความยาวๆของ polar บอกด้วยว่า ถ้าเราวัดเชิงขั้วเนี่ยนะครับ จะได้ระยะเท่านี้นะ จากจุดที่เราคลิกและมุม0องศานะครับ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนนะครับ มุมก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกี้ผมไปกดรับคนเข้าเรียนมานะครับ คนมากมุมก็จะมากขึ้นมากขึ้น สังเกตมุมอย่างเดียวระยะไม่เป็นไรนะครับ มุมก็จะมากขึ้นมากขึ้น จนเป็นเส้นดิ่งขึ้นข้างบนแบบนี้นะโปรแกรมก็จะแจ้งว่ามุมเป็น90นะ กล่องข้อความ polar ก็จะแจ้งเหมือนกันว่ามุมเป็น90นะฮะไปทางซ้ายครับ ก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นเส้นระดับไปทางซ้ายจากจุดที่เราคลิกเนี่ย มุมจะเป็น180 polar ก็แจ้ง180นะครับ โปรแกรมจะวัดจาก0ถึง180ให้เรา แบบนี้ พอลงมาข้างล่างครับ การวัดมุมจะเปลี่ยนไปละ จะเป็นน้อยกว่า180ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆซึ่งจริงๆมันก็ต้องมากกว่า180ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ180 181 190 200ไปเรื่อยจนเป็นเส้นดิ่งลงข้างล่างเมื่อไหร่เนี่ย มุมต้องแสดงว่าเป็น270ซึ่งในกล่องข้อความ polar ก็บอกแล้วว่ามุม270แล้ววนไปเนี่ย พอเป็นมุม0องศาเมื่อไหร่ตรงเนี้ยจะเป็นทั้ง0องศาด้วยเป็นทั้ง360องศาด้วยและเป็นลบ360องศาด้วยที่เดียวกันโปรแกรม AutoCAD จะแสดงเฉพาะค่าบวกเสมอ นะค่าบวกเสมอแต่ก็ให้รู้ไว้ว่าค่าลบมันก็มีแต่โปรแกรมไม่แสดงนะครับนะฮะโอเคทีนี้เราลองคลิกจุดถัดไปนะครับจุดใหม่เมื่อกี้เรา L Enter คลิกจุดเริ่มแล้วครับมาทางนี้คลิกปุ๊บนี่ก็จะมีการวัดมุมใหม่ให้เราคลิกไป คลิกไป ลักษณะนี้นะครับเรียกว่าเรากำลังใช้คำสั่งนะครับอยู่ระหว่างการใช้คำสั่งภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า command is in progress นะครับมันเป็นประโยคหนึ่งในการ setting นะครับ นะฮะ นี่นะ เมื่อ สังเกตได้ว่ามันจะมีการวัดระยะวัดมุมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแบบนี้เกะกะมากครับนะการทำงานอย่างมืออาชีพเนี่ยไม่ใช้แบบนี้นะครับเราจะปิดมัน กด F12 ปุ่ม F12 function key ข้างบนครับ F12 ครับกดเลย ตัววัดระยะจะหายไปแล้ว ไม่มากวนใจแล้วครับ ปิด F12 ไปแล้วครับ ถ้าต้องการเรียกใช้กด F12 กลับมาใหม่ นี่เปิด F12 มามันก็จะเริ่มวัดมุมวัดระยะให้เราเหมือนเดิม ตอนนี้พวกเราปิดนะครับกด F12 เพื่อปิด Dynamic Input ปิดแล้วจะรู้ได้ยังไงต่อไปนี้ทุกอย่างจะมาแสดงที่ Command Line อย่างเดียวเพื่อไม่ให้พวกเราสับสนนะครับผมจะ ให้มาใช้ Command Line อย่างเดียวแล้วผมจะพยายามแปลเอาความหมายให้ฟังทุกบรรทัดว่าโปรแกรมมันต้องการอะไรแล้วลองป้อนอะไรเข้าไปนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างใช้คำสั่งนะครับอยู่ระหว่างใช้คำสั่ง เมื่อต้องการจบคำสั่งนะครับให้คลิกขวาครับตอนนี้ต้องการจบคำสั่งแล้วคลิกขวาครับ แล้วคลิกซ้ายเลือก Enter ที่ Shortcut Menu คลิกซ้ายเลือก Enter เพื่อจบนะครับคลิกซ้ายเลยครับที่คำว่า Enter ครับ ตอนนี้คำสั่ง line ได้ใช้เสร็จแล้วจบแล้วที่ Command Line ครับก็โล่งแล้วมีคำว่า Type a command หมายความว่าให้เราพิมพ์คำสั่งได้เลยเราไม่จำเป็นต้องคลิกแล้วพิมพ์นะครับเรากดคีย์บอร์ด ตอนไหนก็ได้ คำสั่งจะมาอยู่ข้างล่างหมดเลยต่อไปนี้นะครับเอาละครับทีนี้ เมื่อใช้คำสั่ง line ไปแล้วนะครับ L Enter คลิกแล้วก็ลากไปลากไปเสร็จแล้ว นะ ต่อจากนั้นนะครับ พอจบคำสั่งแล้วบ่อยๆ ครั้งครับ AutoCAD ใช้ line แล้วก็ line อีกนะเคยลากเส้นแล้วก็ลากเส้นอีกซ้ำๆวนๆอยู่อย่างนี้ ใช้คำสั่ง line เสร็จแล้วต้องการใช้ line อีกครับให้คลิกขวา เลือก repeat line อันเนี้ยฟีเจอร์นี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า repeat last command repeat คือทำซ้ำใช่ไหมครับ last command คือคำสั่งล่าสุดนะก็จะเป็น ลูกเล่นนะครับที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะลองคลิก repeat line ครับ พอคลิก repeat line ปุ๊บที่ command line จะบอกว่าเข้าคำสั่ง line อีกแล้วนะให้กำหนดจุดเริ่มต้นครับเราก็คลิกไป เริ่มต้นแล้วครับ อยู่ระหว่างการใช้คำสั่งครับ command is in progress เมื่ออยู่ระหว่างใช้คำสั่งคลิกขวาจะเกิดอะไรขึ้น เมื่ออยู่ระหว่างการใช้คำสั่งคลิกขวาแล้วจะเกิด shortcut menu ขึ้นมา ให้เราเลือก enter เพื่อจบคำสั่งได้ จบคำสั่งไปแล้ว ต้องการจะลากเส้น ต้องการจะเขียนคำสั่งลายซ้ำคลิกขวา เลือก repeat line ก็จะเรียกคำสั่ง line กลับมาอีกครั้งหนึ่งคำสั่ง AutoCAD ก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละครับ วนไปวนมาอยู่ระหว่างใช้คำสั่งลากเส้นไปลากเส้นไป ต้องการจบคำสั่งให้คลิกขวาเลือก enter เพื่อจบ ต้องการลากเส้นอีกครั้งหนึ่งให้คลิกขวา เลือก repeat line เพื่อเรียกคำสั่ง line มาอีกครั้งหนึ่ง จะวนอยู่อย่างนี้